สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับวันที่ สิบ มกราคมครับผมมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาให้เราได้เล่นกันอีกแล้วครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P ทู Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P ทู Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับหลักๆเลยนะครับณตอนตีห้าวันนี้นะครับผมก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Postcard ปีใหม่ที่หายไปเข้ามาครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีเลยก็ว่าได้นะครับอ่าที่จะทำให้เราเนี่ยได้ของรางวัลเติบโตกันไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกรานะครับในช่วงเวลาตีห้านั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆกดตรงอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับตัวเกมมันจะยังบั๊กอยู่นะครับก็คือจะไม่มีคำอธิบายขึ้นนะครับณเวลาตีห้าตอนนี้นะครับอ่ะวิธีการเก็บ Postcard ต่างๆเก็บยังไงได้บ้างนะครับหลักๆเนี่ยก็คือเราจะสามารถฟาร์มได้เนี่ยวันละ ยี่สิบ ใบนะครับสำหรับการที่เราอ่าหา Postcard นะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถได้รับจากการล่าบอสด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นสมมติอ่ะอย่างบอสแองเจลิงเนี่ยเพิ่งตายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับนี่ตีที่เราล่ากันไปนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับว่าเขาจะได้ Postcard ด้วยเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องล่าบอสด้วยนะครับทุกคนไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเจ้าตัว Postcard ครับอ่ะดูอย่างบอสที่เพิ่งตายล่าสุดอีกตัวหนึ่งอ่ะมูนไลท์ละกันนะครับปุ๊บเปิดมามีอยู่ตีเดียวนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับว่าเขาจะได้ตัวของ Postcard ไปนะครับนี่อ่าเห็นไหมจะเป็นการ random นะครับบางคนอาจจะได้อ่าเป็นรูปหน้าโพริงบางคนอาจจะได้เป็นรูปหน้าบาโฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการสุ่มกันไปนะครับตรงนี้นะอ่านอกจากจะล่าบอสแล้วได้นะครับก็เป็นการกด daily ครับอ่าสมมุติเรากด daily ไปนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูปุ๊บ เห็นไหมครับผมว่าการกด daily ก็ได้ Postcard เช่นเดียวกันครับผมอ่าอันนี้จะเป็นสามวิธีหลักๆที่เราจะได้รับ Postcard เนาะก็จะมีจากการฟาร์มการกด daily การล่าบอสนะครับอีกหนึ่งวิธีที่เราจะได้ Postcard คืออะไรครับก็คือการส่งให้เพื่อนนั่นเองครับผมอ่าสามารถที่จะ send gift นะครับส่งให้เพื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีตัวเด็กอะไรต่างๆนะครับอ่าเราสามารถที่จะหาตัวเด็กหรือว่าตัวรองของเรานะครับมาส่ง Postcard ให้เราเพื่อให้เราแลกของรางวัลได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะมาดูของรางวัลกันหน่อยนะครับผมว่า อ่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างอันแรกนะครับก็จะเป็นขนนกนะครับ แดงดำแลกได้หนึ่งครั้งนะครับ แลกทีเดียวได้สิบห้าใบเลยนะครับอ่าแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นเพชรครับ ช่วงนี้หลายๆคนขาดเพชรครับผมอ่าก็สามารถแลกเพชรได้สองร้อยเนี่ยแลกได้สิบครั้งนะครับผมอ่าสิบครั้งก็ สองพัน นะอ่าแล้วก็จะแลกรูปปั้นได้นะครับ เป็นกล่องเลือกรูปปั้นนะครับอ่ารูปปั้นทองตรงนี้นะครับแลกได้ห้าครั้งนั่นเองนะครับมีค้อนครับแลกได้สิบห้าครั้งนะครับคุกกี้ทองแลกได้อ่าสิบครั้งนะครั้งละสองชิ้นนะครับออฟแมวครับครั้งละยี่สิบนะแลกได้ยี่สิบเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตั๋วกาชานะครับแลกได้สองครั้งนะครับอ่าครั้งละหนึ่งใบแล้วก็ตั๋วกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับแลกได้ทั้งหมดสิบครั้งครั้งละหนึ่งใบแล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นกล่องที่ให้กันแตกนั่นเองนะครับผมอ่าสิบห้าครั้งนะครับครั้งละหนึ่งกล่องนะครับตรงนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะช่วงนี้ก็พยายามขยันนะครับในเรื่องของการกด daily ก็กดทุกวันอยู่แล้วเออขยันล่าบอสอะหลักๆขยันล่าบอสฟาร์มอะไรเงี้ยมันได้ทุกวันอยู่แล้วเนาะฟาร์มรู้สึกว่าจะ limit แค่วันละยี่สิบใบนะครับอ่านี่ก็ลองเช็คกันดูเนาะใครขาดใบไหนอะไรยังไงก็ลองแลกกับเพื่อนดูกิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้แลกของทั้งรูปปั้นขนนกนะครับใบกาชาต่างๆพรุ่งนี้กาชาใหม่ก็จะมาด้วยนะครับอ่าก็ลองเช็คเช็คกันดูแล้วกันนะครับนอกจากกิจกรรมตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะพูดใน stream แล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวใน stream นะครับก็คือเรื่องของกิจกรรม Number One Raffle นะครับก็จะเข้ามาให้เราได้เล่นกันนะครับวันนี้ตอนเที่ยงนะครับก็จะมีตัว Number One Raffle นะครับมีตัวแพ็คที่จะเข้ามาอยู่ใน Festival Event นะครับซึ่งเป็นแพ็คที่อ่าเป็นเหมือนแพ็ค login น่ะเออแพ็ค login ที่แจกฟรีแถวบนแล้วก็แถวล่างอาจจะต้องเติมเพื่อเพื่อรับตัวตั๋ว Number One อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการอัปเดตร้าน อาร์ โอ Shop ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงตอนเที่ยงละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีตัว Wishing ใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับผมว่า Wishing ใหม่จะดีหรือไม่ดียังไงนะครับผมอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ถือว่ามารีวิวกิจกรรม Postcard เป็นหลักๆละกันนะครับแล้วก็มาพูดเตือนถึงกิจกรรม Number One Raffle ด้วยนะครับว่าจะมาตอนเที่ยงเนาะใครที่จะปงจะเปย์อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องรีบกดนิดนึงเพราะว่ามันมีการกดพร้อมกันทุกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก็เตรียมตัวไว้ก่อนได้นะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ นะครับถ้าชื่นชอบนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง junqko ด้วยครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ